สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ก็กลับมาอยู่ Blox Fruits นะทุกคนแล้วก็กลับมาอยู่ในเกม Grow a Garden นะแล้ววันนี้เราจะมาเปิดกล่อง Kitsune Chest อีกร้อยอันนะทุกคนแล้วก็อยู่ไอโอ๊ตนะทุกคนอยู่มายืนเต้นอยู่ข้างเรานี่นะโอ๊ตทักทายน้องๆดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออนี่เมื่อกี้พี่เปิดนี่มันออกนี่ทุกคนนี่เมื่อกี้พี่เปิดแต่ไม่ทันได้อ่านคลิป เปิดแต่ไม่กี่กล่องเองทุกคนนี่มันออกแต่พี่จะมาเปิดอีกนะนี่นี่ไปไอโอ๊ตยาวๆไป ถ้าพี่ได้โคดาม่ามานี่พี่จะแจกไอโอ๊ตนะเพราะไอโอ๊ตบอกมันอยากได้นะ
เอาเอาแค่แปดตัวก็พอแล้ว
เออเดี๋ยว ได้เกินแน่นอนกูบอกเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
นี่นิดเดียว
เอ้ย ไปสคริปต์ยาวๆไปบอกเลย แม่งเลย
อยากเห็นเรนโบว์คิซึเนะจังเลยครับ
เอ้ยคิซิเน่ไหนอะน้องคิซิเน่เนี่ยนะไหนเนี่ยนะ
เอออันเนี้ยอันนั้นอันนั้นแหละอันนั้นแหละ
คุณนิ่งไงนะ มึงมันแพ็คแล้วแบบแพ็คแล้วสามสามสามสี่ร้อยเลยนะเว้ยไปเติมร้านน่ะกูเห็นอยู่ แม่งก่อนแพงเลย อีกแล้วอีกแล้วแม่งเอ้ย
อื ม
ดูที่จะออกกี่ตัวทุกคนครั้งนี้วันนี้พี่ออกไปแล้วหนึ่งตัวนะวันนี้ไป แมวเต็มกระบะ อ่าได้แล้ว
มาอย่างเยอะเลย
มันยาวกี่ร้อยตัว
เอาแค่แปดก็พอแล้วครับพี่ชาย
แบ่งกูก็เอาไปช่วยช่วยกูเอาไปขายด้วยแล้วกันแบบขายทิ้งกัน ได้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไป เยอะเหลือเกินนี่เจ้าโคดามะนี่ทุกคน สี่เปอร์เซ็นต์ของปลอมนี่เนี่ยออกง่ายเหลือเกินเนี่ย ไปต่อไปต่อทุกคนเผื่อออกอีกตัวหนึ่งนะเผื่อเราออกอีกตัวหนึ่งนะ กินไม่ทันได้อัดเสียดายมากทุกคน ต่อเปิดต่อ ตามหาทุกคนเราต้องตามหามัน ขออีกสักตัวมาร้อยกล่องอ่ะใช่ไหมเราเปิดออกก่อนร้อยกล่องใช่ไหมมันก็ควรจะออกอีกตัวไหมตามสถิติอ่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์น่ะ
อีกสอง เอ
หนึ่งในร้อย
อเนี่ยมันควรต้องออกอีกอันนึงเว้ยมันต้องออกอีกอันนึงเว้ย ที่เนี่ยมันก็ออกไอ้บลูมอะไรนะมันชื่ออะไรนะโบนบลูมเนี่ย
อะไรไม่ใช่อะไรบอสซัม
ไอ้ไอ้ดอกไม้หนึ่งเปอร์เซ็นต์น่ะ
เออ
มันไม่ใช่บอสซัมไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะดอกอะไรอ่ะ ยังไม่เคยได้ดิ
โอเคนี่ไม่เคยได้ กูได้มาสองอันแล้วเนี่ยไอ้ดอกนั้นนะ
พี่เผลอ พี่เผลออะ
นี่มันจะเผยยังไงวะแบบแม่มองไปที่อื่นเฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยออกจริงนี่ไง
เทคิวบลูมเอ้า นี่เฮ้ยทำไมมาบ่อยวะไอ้เทคิวบลูมเนี่ยเนี่ยมึงดูนะเทคิว
จริง แทงคิวบูมเหรอ
เนี่ยกูมีสองอันแล้วเนี่ยไม่ใช่
ก็ดีแล้วดีแล้วไว้ทำอีเวนต์
ไหนวะ นี่เนี่ยกูมีสองอันแล้วเนี่ย มีสามแล้วด้วยปลูกไปแล้วอันนึง โอ้ยแม่งคิดเน่ไม่ออก มาหาลูกหน่อยมาหาพ่อหน่อยที่ลูก
นี่เลยพี่เนะ
มาหาพ่อหน่อยที่ลูก หาพ่อที่ลูกเรียกพ่อที่ลูกเหรอ มึงเคยปลูก lucky bamboo ยังวะมันหน้าตาเป็นไงวะเฮ้ยเฮ้ย
เรื่องป่าคิว เฮ้ยมาอีกตัวเฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยหนึ่งจุดห้าโลด้วยหนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหนึ่งห้าเอาแล้วเอาแล้วทุกคน คลิปนี้มาว่ะคลิปนี้พี่มาว่ะทุกคนพิมพ์เลยคอมเมนต์ที่คลิปนี้พี่ฟุกมาว่ะคลิปนี้พี่ฟุกมาว่ะออกหนึ่งเปอร์เซ็นต์สามอันติดอ่ะ
<laughs>
เอาว่ะ
เรามาลุ้นกันนะว่าจะออกตัวยักษ์ไหมอ่ะ
เป็นไปได้อ่ะ แต่พี่วางบอลโต้ไปแล้วนะทุกคนนี่อย่าลืมนะอย่าลืมวางบอลโต้ไปก่อนนะ เก้าตัวนะเรามีควีนบีไว้ให้กำลังใจด้วยนะ <laughs> เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยอ่าได้อีกตัว มาเดี๋ยวค่อยอุ้ยนิดเดียว
อุ้ย นิดเดียว
ดูที่ทุกคนจบอีเวนต์นี้พี่จะมีเจ้าคิซึเนะกี่ตัวกันเชียวคิซึเนะดำเนี่ยมีกี่ตัวกันเชียวนะ เดี๋ยวแจกน้องๆหนึ่งตัวดีกว่าคราวนี้เดี๋ยวพี่แจกคิซึเนะดำน้องๆเอาอีกแล้วเทคิวบูมอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วทุกคนสี่ติดแล้วเอาแล้วดวงพี่มาไงแล้วดวงพี่มาไง แล้วดวงพี่มาไงวันนี้ดวงพี่มาไง ดวงพี่มาแม่งสุดโหดอะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์จริงป่าวะเนี่ย
เอาเมื่อวานกูสุ่มตั้งนานไม่ได้โอ๊ตสุ่มล่องร้อยกว่ากล่องไม่ได้แต่ตอนนี้มันได้แล้วนะ
ไอสัตว์กูเต็มหรือยัง
น้อง
ผมมันเยอะไปไหนวะเนี่ย
ๆเราต้องการคิซึเนะ เยอะเกินไหม สำหรับคนที่ได้วันละสี่ร้อยกล่องมันก็เยอะอย่างนี้แหละ
ครับ กูได้วันละสิบกล่องก็เต็มกือแล้วมึงเห็นข้างหลังปะล่ะ
<laughs> เนี่ยปลูกเยอะเลยเดี๋ยวทุกคนดูทุกคนดูด้านหลังนี่ของไอโอ๊ตเนี่ยมันต้องปลูกเยอะนะมันไม่มีควีนบีสุดโหดของพี่นะทุกคน <laughs> อีนี่เดียวเทคิบูม ยาวๆไปยาวๆไป วางบอลโต้ไม่รู้ช่วยไหมนะแต่น่าจะช่วยปะ มันเหมือนฟักไข่ไปพวกเนี้ยเหมือนปะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ มัน น่าจะไม่ไม่เหมือนกันปะไม่รู้มัน
ไม่ชัวร์
ช่วยหรือเปล่า
มีออกหน่อยออกหน่อย
เฮ้ยเกือบได้อีกดอกหนึ่งนะน่ะ
เอาถ้าได้อีกดอกนึงก็ได้หาต้องบอกเลยนะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่มีอยู่จริงนะ
ค่อยค่อยเททีเดียว สองสองตัวแล้วเว้ยออกสองตัวแล้วเว้ยทุกคนออกสองตัวแล้วเว้ย
มือละสองตัวกับสองดอกไม้นี่ถือว่า
คุ้มนะคุ้มคุ้มสุดๆเลยนะคุ้มคุ้มแบบ
เรทดีมากนะ
คุ้มแบบสุดโหดเลยนะเว้ย
ร้อยในร้อยกล่องออกแค่นี้ก็ถือว่าเยอะแล้ว
ออกสี่อันน่ะสี่อันติดอ่ะร้อยกว่ากล่องอ่ะคิดดูดิ ดวงกูหมดแล้วอ่ะกูบอกเลยแบบดวงหมดแล้วอ่ะ ไอ้โคดามานี่ก็ออกเยอะเกิน จะแมวเหมียวสุดโหด
ไอแมวนี่เยอะกว่านะ
ไอ้แมวนี่ เฟ้อกูบอกเลย
เฮ้ยผ่านไปอีกแล้วเมื่อกี้
โคดามา แม่งเลยไม่ได้เลย
แมวมาเยอะจัดเลยเอามาทำไมวะเฮ้ย
เฮ้ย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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วน้องเอาแล้วน้องก่อกี่อันแล้วว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ห้าหกอันแล้วป่ะเฮ้ย
เวอร์
ห้าอันป่ะ ผลสองคิซึเนะสาม
ไปห้ากล่องสุดท้ายไปมาอีกสักตัวไป
ไอ้อะ อีกสองห้าตัวก็ได้ไม่มีใครว่าหรอก
<laughs> เวอร์ไปนะเวอร์ไป
ไม่มีใครว่าหรอกครับ แล้วแล้ว เอาหมดยังอ่ะกล่องสุดท้ายทุกคน ไป โอเค
โอเค uncommon
ไอโอ๊ตมึงเอาตัวแรกเดี๋ยวเดี๋ยวลองที่ไม่ใช่คิซึเนะนะ <laughs> สามตัวสามตัว
<laughs> โหเรียงเรียงขนาดมาเลยอะเล็กกลางใหญ่อะ
เด็กกลางใหญ่นี่ ไหนดูดูสัตว์เลี้ยงนี่มันชื่อตัวอะไรนะ ไอโคอะไรนะ โคโด
โค อะไรสักอย่างโคโดมะโคโดโมะ
โคดาม่า
โคโดเมียนน่ะ
โอเคโคโรเมียน เดี๋ยวน่าดูกันดูกัน มีกิโลให้มึง เอามึงไปไหนอ่ะมึงไม่เอาอ่ะ
เอาเอาครับเอาครับพี่เอาครับแค่มาขายสัตว์
โอเคแค่มาขายสั่ง มึงลงมามึงลงมาลงมา เห็นไหมกูบอกแล้วเปิดบนหัวเจ้าวาดมันได้ผล กูบอกแล้วเหยียบหัวเหยียบหัวเหยียบหัวคนแก่ ไม่ดีนะ <laughs> อย่าไปทำนะ <laughs>
แล้วแล้วแล้วพอรับเต้โคดามะด้วยได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับตัวนี้หายากครับตัวนี้หายากครับ
สี่เปอร์เซ็นต์เหมือนกันเนี่ยสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยจากต้นถึงก้อน
อันนี้มันเจ็ดไม่ใช่หรออันนี้มันเจ็ดไม่ใช่หรอ
สี่อันนี้สี่
อันนี้สิบสี่โคนามะธรรมดาสิบสี่อันนี้สี่เลยนะโคนามาสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะ
อันนี้สี่ไงก็สี่เอง
แล้วกูจะให้ตัวตัวหายากมึงไปทำไมวะ
โอ้พี่ชายผมขาดตัวเดียวเองอะ
เอามึงเอาตัว หนึ่งจุดหก โลไปเอามึงเอาตัว หนึ่งจุดหก โลไป เดี๋ยวที่เหลือกูขายทิ้งแล้วที่เหลือกูขายทิ้งแล้วน้อง เดี๋ยวสั่งที่แจกหนึ่งตัวดีกว่าทุกคนเดี๋ยวแจกหนึ่งตัวดีกว่า เดี๋ยวเก็บไว้ให้น้องๆเดี๋ยวเก็บเก็บไว้ให้น้องๆอิจฉาเล่นดีกว่าเดี๋ยวแบบพี่ดองไว้เยอะแล้วเดี๋ยวอวดมาอวดน้องๆแล้วเดี๋ยวให้น้องๆอิจฉาเล่นเฉยๆแต่แจกแจกแค่ตัวเดียว
เย่เย่
<laughs> แบบให้น้องๆอิจฉาเล่น
ใช่ใช่
โอ้โหกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่กูได้ในโกมาสี่สิบตัวไอ้โอ๊ต
<laughs>
โคตรเวอร์อะแม่งเยอะเกินนะ และแบบแม่งขายทีเดียวไม่ได้โอ้ย dev dev ถ้าได้ยินเสียงผม dev ท่าน developer เจนเดลได้โปรดได้โปรด
บอกแจนเดลนี้แบบช่วยช่วยแบบว่าอัปเดตแบบ
ทีเดียวอ่ะขอแบบเลือกขายแบบติ๊กอ่ะติ๊กติ๊กได้อ่ะแบบจะขายไหนติ๊กติ๊กติ๊กมาแล้วก็ขายอ่ะ
เออทีเดียวอะ เออ ก่อนหน้านั้นระบบเทรดอะกูรอนานแล้วนะนานแล้ว
ขอร้อง เออเห็นเห็นเห็นแค่บอกว่าสัปดาห์ที่แล้วจะเข้ามานี่เห็นน้องๆพิมพ์มาในไลฟ์กูจำได้
เออบอกจะเข้ามาเข้าเมื่อไหร่
แต่สุดท้ายก็ไม่มาเหลี่ยม เออถ้าระบบเทรดมันกันแบบการโดนเหลี่ยมอ่ะการน้องๆโดนบิดอ่ะ คิดดูดิมันการน้องๆโดนบิดได้อ่ะแบบแล้วน้องๆก็จะไม่ต้องโดนบิดอ่ะแบบทุกวันนี้คือน้องๆมาคอมเมนต์ในคลิปว่าแบบโดนบิดอ่ะกูก็ไม่รู้จะช่วยยังไงได้อ่ะ สงสาร
เฮ้ยขอยืมโคดามะคอรับเต็ดตัวหนึ่งดียืมยืมยืม
ยืมไปทำไรวะน้องน้องยืมไปทำไรวะน้องโอ๊ตนะน้องเขาโอ๊ต
จะยืมมาเก็บผลไม้ครับพี่
เฮ้ยทำไมกูเห็นจำเป็นต้องใช้เลยวะอ๋อลืมไปกูมีควีนบีหนึ่งนาทีลืมไปโทษทีโทษทีโทษที
เออ
โทษทีครับโทษทีครับโทษทีครับเดี๋ยวขิงหน่อยครับโทษทีครับ
ครับ
มึงว่าเอาเอาไปหมุนสุ่มแจกชื่อหรือว่าเอาไปเป็นรางวัลผู้ชนะผู้ชนะกิจกรรมลับดีวะ
เฮ้ยรางวัลกิจกรรมดีกว่ามันกว่าเยอะเลย
เออแบบให้น้องๆแบบ ต่อสู้แย่งชิงกันหน่อย
ตามหาไรจูไปแจกน้องๆด้วยดีกว่าไป
ไรจูอะไรมันรียังไงก็ไม่ออกอ่ะมันแบบ
<laughs> แต่กูก็ยังไม่ออกสักตัว
มันรียังไงมันก็ไม่ออกอะไรจูอ่ะ
<laughs> นั่นดิ
ปิดคลิปดีกว่าปิดคลิปดีกว่าโอ้สุดมันสุดโหด
มันอยู่คนเดียวอยากเปิดบ้างโอ้
โอเคทุกคนก็ต้องจบไปแล้วสำหรับ การมาเปิดกล่องหาเจ้าคิสเนะรอบสองนะทุกคนนี่ครั้งนี้เราดวงสุดโหดสุดมาทุกคนเราได้มาสามตัวในคลิปเดียวนะ แล้วก็นี่ทุกคนเราได้ซีดมีอีกสองอันนะทุกคนสองสามวะ สองอันนะทุกคนสองอันนะนี่ในคลิปเดียวนะทุกคนนี่ สุดโหดเลยนะทุกคน ถ้าใครกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กด subscribe คลิปนี้นะทุกคน ผมขอให้ทุกคนดวงดีเหมือนผมแล้วก็สุ่มได้เจ้าคิสเนะสุดโหดนะทุกคน วันนี้ผมขอลาไปก่อนทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายไก่ปูจ้าปิ้วปิ้วปิ้ว โอ๊ตบ๊ายบายน้องนี่โอ๊ต
บ๊ายบายครับน้องๆเดี๋ยวพี่คนนี้แหละที่จะเป็นคนได้คิซึเนะตัวนั้นไป
ควายนะควายนะนี่ควายนะไปแล้วบ๊ายบาย